ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรจนาฉายาป้าอ้วน วันนี้เราจะมาทำอะไร
เราจะมาหาหน่อไม้ค่ะ
วันนี้เราจะมาหาดอกไม้กันค่ะ
เอาไปทำอะไร ทำแกงหน่อไม้กินตอนเที่ยงกันค่ะ
และเอาไปทำ แกงหน่อไม้กินกันค่ะ
ไปเร็วๆตื่นเต้นตื่นเต้น
หน่อไม้นะคะ เจอแล้วค่ะ
จะเอาเสียมหมดเอามีด อืม
ดูนะคะ คนสับหน่อไม้ค่ะ
โอ้ย ได้กินอยู่บ่ละมื้อ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอาน้องย่าไปถือใส่ตะกร้า
งัดค่ะ
ว้า หักออกมาได้ท่าเนี่ยคือออกมาได้น้อยแท้
แล้วนะคะ หน่อไม้หน่อหนึ่ง
นอนแล้วบ่
หน่อนางค่ะ หน่อนางนี่เป็นยังไงคะ
หนอมันยังไม่พ้นดิน
หน่อมันยังไม่พ้นดินค่ะ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดอ้าวงัดทั้งงัด วันนี้คนสวยมางัดทั้งงัดนะคะ คนสวย เออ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  นี่ค่ะ ได้สองหน่อแล้วค่ะ
หนอนี่เอาอยู่เหรอ
เอาค่ะ
นี่นะคะ
หน่อนี่ก็งะ
คนสวยนะคะ มาสับหน่อมางัดค่ะ วันนี้คนสวยมางัดที่สวนค่ะ
ดูเท้า เท้าไม่เข้ากับ ต่อไปนะคะไปหาหน่อต่อไปกันนะคะทุกคน
นี่เอาสองหน่อหน่อนี้กับหน่อนู้นอันนี้เอาไว้ให้มันยาว ไปค่ะ ไปค่ะน้องย่า
นี่เป็นสวนของเราเองนะคะ เพิ่งปลูกนะคะ เพิ่งปลูกได้กี่เดือนนะนะ
เจ็ดเดือน
เพิ่งปลูกได้เจ็ดเดือนนะคะ มันก็
ได้กินอันนี้อันนี้อันนี้ตัดรอบที่สอง
มีผลผลิตได้กินแล้วค่ะ อันนี้ตัดรอบที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฟักทองด้วยค่ะ วันนี้คนสวยค่ะ เขาบินตรงนะคะ มาเพื่องัดทั้งงัดหน่อไม้เลยค่ะ <laughs> ยามนี้นะคะ ดูแดดนะคะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง
ไปเอาหน่อใดอีก
มาละอ่ะรอข้างในสุด
ดูนะคะ นางสาวไทยค่ะ ใส่แว่นตาดำเดินมาค่ะ นางสาวไทย ดูนะคะ แดดแบบสุดยอด นี่คือสวนของเราเอง
เป็นนางสาวไทยเหรอคะ
ปองน่ะเหลือหน่อไม้อันนี้ฮัน
นี่คือผักนะคะ ที่มาจากสวนเราเมื่อตะกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ามันร้อนมาก
มีข้าวมีข้าวเหนียวไหมล่ะ
นี่ค่ะ คนสวยที่ไปงัดทั้งงัดมาแล้วก็ได้เกิดหน่อแบบนี้มานะคะ
มา
แล้วก็ทำการต่อไปเราก็จะมา เอ่อแกะหน่อไม้ แล้วก็ แล้วก็มาสับหน่อไม้ ภาษาอีสานเรียกว่าซอย โอโน นี่คือเจ้าของไร่นะคะ แล้วก็ตัดหญ้าเองนะคะเจ้าของไร่คนไร่เป็นพนักงานตัดหญ้าแล้วก็พนักงานล้างจานนะคะ
นี่นะคะเจ้าของ
อ่า สู้ๆนะสู้ๆหันหน้ามาหน่อยค่ะ
ไม่ถ้าโดนไม่ใช่
หันหน้ามาหน่อยนี่นะคะ หลานชายโสดค่ะ โสดแล้วก็ซิงค่ะ ใครต้องการนะคะ ด่วนเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นนางเอกค่ะ นางเอกมิวสิกทุกมิวนะคะ จะให้เอานางเอกอะไรบอกได้เลยนะคะ ได้หมดค่ะนางเอกตัดหน่อไม้ งัดทางงัดก็ได้หมดค่ะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ เม้นมาเลยค่ะ อันนี้ก็โสดนะคะ ต้องการหาผู้ชายค่ะ ใครสนใจบอกมาได้เลยนะคะ
เจ้าของคลิปก็ต้องการนะ
อันนี้ยายสีค่ะ คุณยายนะคะ โสดค่ะ โสดและซิงค่ะ กำลังจะจักหน่อไม้ให้เบิ้งด้วยค่ะ เด้อยายสีบอกนะคะ คุณยายพูดอะไรสักหน่อยหน่อยค่ะ
ฉันจักหน่อไม้นะคะ กินให้อร่อยวันนี้ค่ะ
อืมครอบครัวเราแบบอบอุ่นนะคะอบอุ่นแบบ
แซ่บๆเลยค่ะ
อบอุ่นกลายแบบเป็นร้อนเลยนะคะ ดูค่ะท่าทางยายสีกับลูกสาวเขานะคะ
ไม่ร้อน
สองสาวนี้โสดค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อเม้นเข้ามาค่ะ
ต้มหน่อไม้ไม่จืดนะถ้าไม่ร้อนอ่ะ
โอ้โห คุณยายเล่นมุกด้วยนะคะ คุณยายพูดใหม่สิคะ ยายจ๋า
พูดว่าไงอีกแล้วแต่ว่าถ้ามันไม่ร้อนก็ต้มหน่อไม้ไม่จืด
โอโน
มันจะกินหน่อไม้เนี่ย
อะ อะไรใหญ่คะยาย
หน่อ
ใหญ่กว่าของใครคะยาย
ใหญ่กว่าของฉันน่ะ
โอ้
ของฉันเล็กกว่านี้
โอ้
สนใจไหมคะ
เออ คุณยายจากไปยิ้มไปนะคะคือมีความสุขอะค่ะ
เออ ก็มีอยู่แล้วความสุข
อืม นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ
มีความสุขทุกวันละยายสีเนี่ย
อืม จากหน่อไม้มันก็สิเป็นจังซี่ละค่ะ พี่น้อง บ้านนาฮีนี่กินละห่อค่ะบ่ห่อนี่บ่แม่นได้บ้านนาฮีเด้อ
ใช่
อะไรนะยายพูดใหม่
ฉันใช้ถ้วยฉันไม่ได้ห่อใช้ถุง
อืม
ห่อคือเอาไปตองห่อ ยังอีก
นี่นะคะ เจ้าของไร่ค่ะ
ยังอีก
เจ้าของไร่ล้างจานดูท่านั่งค่ะ
ยังจะกลับมาอีก
ดูท่านั่งทุกคน
อะไร
เจ้าของไร่โสดนะคะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
อ่า เจ้าของไร่สมบัติเยอะนะคะโสด
ไอ้พวกจิตใจอกุศลทั้งหลาย
ใครสนใจนี่ทักทักมาได้เลยนะคะ
ไปถ่ายนู่น
เดี๋ยวพี่สาวเขาจะบอกเจ้าตัวเองนะคะ เขาหล่อแค่ไหนดูค่ะ เข้มแค่ไหนดูนะคะ
เหนื่อยใจว่ะ
นี่ค่ะแม่เจ้าของไร่ค่ะกำลังไปเก็บฟักทองมาค่ะ
โอ้ย
กันเรื่องหรอพัก
โสดแต่แม่ห่วงมาก
โสดแต่ไม่ห่วงมากละคะ ดูค่ะฟักทอง นี่ค่ะฟักทอง
โอ้เกมจะพกท้องนี่ก็สามหมอแล้ว
ที่เราจะมาแกงหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ นางเอก เอ็ม วี นะคะ เหงื่อแตกแพบแพบแพบแล้วค่ะ
พริกอ่อนค่ะพริกอ่อนค่ะ
เห็นไหมคะนางเอก เอ็ม วี จักจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้านางเอก เอ็ม วี ซอยนี่จะดูแค่ไหนคะท่านผู้ชม
ก็ยังรักนางรักอีกนะคะ
ดูค่ะ
นางรักก็ยอดสวยๆ
นางเอก เอ็ม วี เอ่อเริ่มเหงื่อไหลใครย้อยแล้วนะคะ
อะไรหยดใส่ฉันเนี่ย
ดูคุณยายค่ะ คุณยายเขามีความสุขมากเลยนะคะ
ใช่แล้ว
นี่ค่ะ อันนี้นางเอก เอ็ม วี ตัวจริงค่ะ
สุกมาหลายปีแล้วเนี่ย
งัดทางงัดหน่อยสิคะ
งึดงึด
จากเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาต้มด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ต้มค่ะ ตอนนี้ต้มหน่อไม้ให้มันจืดแล้วค่อยแกงขั้นตอนต่อมานะคะ นางเอกกำลังจะเสียบปลั๊กค่ะ นางเอกเสียบปลั๊กจะปั่นยานางนะคะ
เออนั่นเลยวันนี้ว่า
นี่ค่ะ วิธีการนะคะ ปั่นยานางค่ะ นี่ค่ะ นางเอกมิวสิกของเรา อันนี้นะคะ เป็นผู้ชายสุดหล่อ อันนี้ก็โสดเหมือนกันค่ะ โสดเหมือนกันนะคะกำลังจะทำห้องให้พวกเราค่ะ ตอนนี้เจ้าของคลิปก็หาคู่อยู่นะคะ เพื่อจะมานอนห้องนี้ <laughs> นี่นะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็เอามากรองค่ะ ก็จะได้น้ำเขียวๆ อันนี้คือน้ำย่านางเด้อค่ะเด้อ เว้าไทยกับเว้าลาวผสมกันมุ่นอุ้ยปุ้ย นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็ใส่น้ำย่านางนะคะ น้ำย่านางแล้วก็ใส่ข้าวเบือ ข้าวเบือคือข้าวที่แช่แล้วก็โขลกกับพริกนะคะตำกับบักเพชรนะแม่พี่น้อง ใครๆหลายคนก็สิฮู้ดูแล้วนะคะเนาะ จากลาวจากไทยจากยอผสมกัน นะคะ เราก็เอาไปละลายก่อน แล้วก็เอามาเทลงหม้อค่ะ แล้วก็เอามาเทลงหม้อค่ะนี่ค่ะ เทบึ้มลงไปนะคะ เมนูหนึ่งนะคะ เมนูของเราอีกเมนูก็คือเนื้อย่างนะคะ นี่ค่ะ มีเห็ดด้วยนะคะ แกงใส่ค่ะ
แดนเปิดแอร์ทำไม
นี่ค่ะ นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่เห็ดค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ใส่ฟักทองอ่อนค่ะ ลูกฟักทองอ่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ คนแกงค่ะ
แซ่บบาดนี้นะมือนี่
แซ่บค่ะแล้วเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็เก็บมาจากสวนเราเองนะคะ มีพริกหยวกอ่อนๆ แล้วก็มะเขือค่ะ แล้วก็ใส่พริกอ่อนลงไปในนี้ด้วยนะคะ พริกหยวกอะค่ะ อร่อยมาก หอมหวาน ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็ใส่ยอดฟักทองนะคะ นี่ค่ะ เจ้าของไร่ช่วยด้วยนะคะ ผู้ชายหล่อๆคนนี้แหละค่ะ
แน่นอน
เอาเก็บลง
เงียบไปเลย
เอาลง เอาลง
หมดแล้วนะ
อืม เอาแต่ยอดมันก่อนลูก เอา เอาแต่ข้างบนเนี่ย เห็นไหม นี่นะคะ แกงหน่อไม้แกงเปอะค่ะ พี่น้อง อืม อาจจะเวียนหัวหน่อยนะคะ แซบเอาลงเร็วๆ นี่ค่ะ เอาแต่ยอดฟักทองอะค่ะ ลงนะคะ นี่นะคะ น่ากินไหมคะ แล้วขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็ใส่แมงลักแล้วก็ชะอมค่ะ
เตรียมเตามันก็เผาละสิลูกมันก็ไหม้อยู่อย่างเดียว